อันนี้ มาเทียบให้ดูองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นโซนเดียวกันกับองค์ยี่สิบห้าล้านเมื่อปีที่แล้วเลย นะครับแถมมีเส้นใต้ผ้าทิพย์เนี่ยนะครับอ่า เนี่ย นี่ เนี่ยนี่เป็นพระที่เก่ากว่าสองสี่แปดห้า นะครับกระบวนการผลิตก็เป็นแบบปั้นกด นะนี่ปั้นกด คือสองสี่แปดห้าเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นช่วงยุคสงครามเนี่ยครับการสร้างวัตถุมงคลการสร้างพระเครื่องเนี่ย ต้องรีบทำนะดังนั้นเราจะเห็นว่ารูปแบบของพระสมเด็จอินโดจีนสองสี่แปดห้าเนี่ยจึงไม่มีความสวยงามนะครับไม่มีความสวยงามเพราะว่าเน้นปริมาณ เน้นทำให้เสร็จเพื่อเอาไปเข้าพิธี นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากเข้าพิธีแล้วก็ตกค้างอยู่ที่วัดเนื่องจากว่าปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นี้เกิดน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ แต่ทีนี้ เพื่อนๆยังสงสัยนะว่า สองสี่แปดห้า เนี่ย เนี่ย เป็นของเจ้าคุณสุพจน์สร้าง ซึ่งความจริงนะเจ้าคุณสุพจน์ยังไม่ได้เป็นเจ้าคุณ เมื่อสองสี่แปดห้าเนี่ย สุ พระครูสุพจน์ เพิ่งจะมีอายุแค่สิบ สิบสี่ปีเองเพราะว่าในประวัติ ของเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยนะเกิด ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เกิด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่พิธีอินโดจีนเนี่ย มันปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ยังเป็นแค่เณรสุพจน์ อันตัวนี้เนี่ยขอให้เพื่อนๆช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะทำให้ความจริงมันปรากฏ นะครับคือเราไปดูประวัติของของเจ้าคุณสุพจน์เลยว่าเจ้าคุณสุพจน์ไม่ใช่เจ้าพิธีนะเจ้าพิธีที่แท้จริงเนี่ยต้องเป็นสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับ อ่า เห็นไหม แล้วเนื้อหาที่ทางพระครูสุพจน์ทำเนี่ยคือตำแหน่งเจ้าคุณพระเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยมาได้ในปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยห้า ห้าร้อยหก นี่แหละลองไปอ่านดูนะ คือถ้าคุณไม่ค้นไม่ไม่หาข้อมูลเนี่ย เราก็จะทะเลาะกัน คือผมมาบอกในส่วนที่ว่า ข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและมีไม่มีการแก้ไขสักครั้งเลย สมาคมพระเครื่องไม่เคยออกมาแก้ไขข้อมูลนี้เลยว่า สมเด็จอินโดจีนนี่แท้ที่จริงแล้วเป็นพระสมเด็จที่วัดระฆังสร้างโดย หลวงปู่นาคนี่แหละนะครับเพราะว่าหลวงปู่นาคเนี่ยครองตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับรักษาการเจ้าอาวาสสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วมาเป็นเจ้าอาวาส โดยการแต่งตั้งจริงๆก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเห็นไหมดังนั้น เนื้อผงสูตรต่างๆเนี่ยเป็นส่วนที่มาจากวัดระฆังเพื่อเอาไปเข้าพิธีทั้งนั้นนะครับแล้วก็ หลวงปู่นาคก็ยังไปร่วมพิธี พุทธาภิเษกนะครับที่วัดสุทัศน์ด้วยในปีสองสี่แปดห้านะครับเห็นไหมว่าไอความคาดเคลื่อนเนี่ยมันทำให้เรา ตีพระเข้าผิดวัดกันเยอะแยะแล้วผู้สร้างอีกนะครับ คือสรุปได้เลยว่าสมเด็จอินโดจีนเป็นพระที่หลวงปู่นาคสร้าง แล้วเจ้าคุณสุพจน์น่ะนะ อายุแค่สิบสี่ปีเป็นเจ้าคุณไม่ได้หนึ่งละแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าพิธีที่ประกอบพิธีการ พุทธาภิเษกสมเด็จอินโดจีนนะครับโอเคแต่ทีนี้ เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะว่า ถ้าเรามีพระกล่องแบบนี้นะ อ่าอย่างเนี้ยเรารู้ปีอ่ะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์นี้ เนี่ยสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เราเอามาเป็นตัวเทียบได้ พอเรารู้ว่า พระอายุสามสิบปีเนี่ย เป็นแบบนี้แล้วเราได้สูตรเนื้อเขาเนี่ยเห็นไหมดูดูเนื้อเขาเนี่ยเหมือนเนื้อขนมเข่งเลยใช่ไหม เห็นไหมนี่เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังอ่ะ บางคนมาถามว่า แล้วจะรู้ได้ไงว่าสูตรเนื้อที่ไหนเป็นยังไง ก็ได้แต่ถามไง ใช่ไหม คือไม่เคยที่จะค้นคว้าไม่เคยที่จะหาข้อมูลและไม่เคยมีของอยู่ในมือเมื่อไม่เคยมีของอยู่ในมือก็ได้แต่นั่งงงนั่งสงสัย คือเมื่อเมื่อวานก็มีกันเมื่อวานเนี่ย มีคนโทรมาหาผมบอกว่า ช่วยดู หลวงปู่ทิมให้หน่อย ปกจ้อยปกจ้อยหลวงปู่ทิม ผมก็ถามว่าแล้วทำไมจะต้องให้ผมช่วยดูล่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะขายอ้าวอยากจะขายดูไม่เป็น เออ แล้วจะต้องทำยังไงอะครับถ้าคุณอยากจะขายแต่คุณดูพระไม่เป็นใช่ไหม คือทุกวันนี้เนี่ยที่เรามาเผยแพร่เนี่ยก็เพื่อที่จะให้คนทุกคนน่ะมีความรู้ที่เหมือนกันเท่าเทียมกันไม่ถูกหลอกแล้วเวลาถ้าคุณอยากได้พระแท้ราคาย่อมเยาเพราะคุณดูเป็นแล้วเนี่ย นะ ทีนี้ใครก็จะหลอกคุณไม่ได้อย่างคุณเอาพระอย่างนี้เนี่ยนะถ้าไม่มีกล่องเนี่ยไปถามเขาเนี่ย ถ้าคนที่ดูเป็นเนี่ยเขาจะรู้ใช่ไหมว่านี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง แต่บางทีนี่เขาไม่รู้ว่าปีไหนใช่ไหมเพราะว่า พอไม่มีกล่องมันก็เลยไม่รู้ โดยเฉพาะนะคนที่ไม่อยู่ในแวดวงสายวัดระฆังเนี่ยนะเขาจะไม่เข้าใจนะเห็นไหมว่า ความรู้เนี่ยมัน มัน มันทำให้คนเนี่ย ต่างกันเลยใช่ไหมคุณเอาไปถามคนไม่รู้เนี่ยคนไม่รู้เขาก็จะตอบไปมั่วว่าไม่เล่นไม่ชอบอะไรเนี่ยอย่าง วัดระฆังหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีเนี่ยนะครับ อายุสามสิบปีณพศนี้เนี่ย เขากลายสภาพได้ขนาดนี้เนี่ย เนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่เราดูความเก่าและดูกระบวนการผลิตพอเราเห็นกระบวนการผลิตแบบนี้เห็นไหม ขอบข้างเขาแล้วเนี่ย เนื้อเขาเนี่ย การแห้งเซ็ตตัวเนี่ยมันจะช่วยให้ให้เราพิจารณาว่านี่คือพระอายุแค่สามสิบปี เราดูอย่างเงี้ยเราจำได้ใช่ไหมว่า อ๋อ นี่นะแค่สามสิบปีมันได้แค่นี้เห็นไหม ความแห้งของน้ำมันเนี่ยที่มันคลายตัวเนี่ยมันค่อยๆไปทีละส่วนทีละส่วนนะมันไม่ได้แห้งไปหมดทีเดียวเห็นไหม อ่าแล้วเป็นพระไม่ใช้เนี่ยพระที่ที่เก็บอยู่ในกล่องแบบเนี้ย คือพระยุคหลัง สองพันห้าร้อย เนี่ย เขาจะมีกระบวนการผลิตแบบโรงงานใช่ไหมก็จะมีกล่องแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วในในกล่องเนี่ย เขาจะผลิตออกมาแบบพอดีอย่างเงี้ย แต่พระก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยมันไม่มีลักษณะแพ็กเกจอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ความกว้างความยาวความสูงขนาดของพระก็ไม่มาตรฐานดังนั้น เราก็ไม่รู้ว่า ไอจะเอาอะไรมาใช้เห็นนะ เนี่ยพิมพ์ทรงใกล้เคียงกันแต่ว่าขนาดต่างกันใช่ไหมอ่าขนาดต่างกัน สภาพไม่เหมือนกันแต่เนื้อหาสูตรเขาเนี่ยนะ สูตรเนื้อเขาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเราเข้าใจสูตรเนื้อวัดระฆังเนี่ยเราไปไปไกลเลยนะเห็นไหมเราได้ละ เนี่ยเจ็ดสิบปี สองสี่เก้าห้าเนื้อเจ็ดสิบปีพอเรามาเห็นแบบนี้อีกเฮ้ยเราก็รู้แล้วว่า เออเฮ้ย มันเนื้อมันสูตรเดียวกันหรือเปล่าอ่ะเรามาดูที่ดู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 อ่ะดูอ้าวเอ๊ะเนื้อนี่ทำไมมันเป็นแบบนี้ อ๋อ ไอเนี้ยมันผสมน้ำมันตังอิ๋วเยอะนะแก่น้ำมัน แล้วเขาก็ยังไม่คลายตัว ใช่ไหมการคลายตัวนี่มันยังไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่มันคลายตัวเยอะนะเห็นไหม อย่างเนี้ย จากตรงเนี้ยถ้าเขาคลายตัวเยอะเนี่ยเขาเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือถ้าเรามีพระหลายสภาพเนี่ยนะ พอคลายตัวเยอะเนื้อมันก็จะออกขาวๆแบบนี้ เห็นไหม อ่าการคายน้ำมันออกไปเนี่ยเนื้อเขาก็จะกลายสภาพแบบนี้ แล้วสีสัน โทนสีของเขาเนี่ย นะ ปุ๊บ ถ้าไม่แน่ใจดูด้านข้าง สองสี่เก้าห้าเป็นพระตัดมือ เห็นไหมลักษณะของการตัดมือเนี่ย เราดูสูตรเนื้อเนี่ย เหมือนเหมือนวัดระฆังนี่เลยนะ เนี่ย เหมือนเนื้อนี้เลยใช่ไหม เออเหมือนร้อยยี่สิบสองปีนี่เลยแต่วันเนี้ยนี่คือเก้าห้าไง เห็นไหม เนี่ยพอเก้าห้าปุ๊บ เฮ้ย ดูข้างตัดมือจบเห็นไหม อ่า เห็นไหมทุก คือ มีเก้าห้า คุณสามารถที่จะข้ามขั้นไปหาที่ลึกกว่าได้ใช่ไหมเห็นไหมว่า มันมีหลายสภาพ นะครับแต่ถ้าเราเข้าใจสูตรเนื้อเนี่ย นะ เราจำสูตรเนื้อได้แล้วโอ้โห ง่ายละไม่ถูกหลอกละคุณสังเกตดูนะว่า ผม ไม่ได้เอาพระโรงงานมาให้คุณดูเพราะว่าลักษณะมันไม่เหมือนกันถ้าคุณดูพระแท้เป็นอ่ะต่อให้พระเก๊มันจะมากี่แบบก็แล้วแต่มันหลอกคุณไม่ได้นะครับ แล้วเห็นไหมว่าเนี่ย เนื้ออย่างนี้เนี่ยสภาพแบบนี้เนี่ย ถูกหลอกว่าเป็นเก๊เก่าร้อยปีเพราะอะไรเพราะพิมพ์เนี่ยมันเป็นพิมพ์วัดระฆังเห็นไหม เห็นไหมพิมพ์เนี่ย แต่กระบวนการผลิตยังเป็นการตัดมือด้านข้าง เพราะฉะนั้น เราก็รู้เลยว่านี่เป็นพระถอดพิมพ์มาของหลวงปู่นาค เห็นไหม เนี่ยหลวงปู่นาค เรา เรารู้แล้วว่าเนี่ยคือเก้าห้า อาจจะเก้าสิบหรือหรือหรือไม่เกินเก้าสิบน่ะแต่เราตีอยู่ว่าอยู่ในชุดของสองสี่เก้าห้า นะมันก็ทำให้เราจะเข้าใจง่าย